โอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็ ก่อนอื่นเนี่ยต้อง ขออธิบายเรื่องของการใช้สมุนไพรนิดนึงครับว่าการใช้สมุนไพรเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยแบ่งออกได้สอง หลักใหญ่ๆนะครับก็คือ หนึ่งด้วยหลักของการแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ ก็ใช้องค์ความรู้ของวิทยาศาสตร์ของ การแพทย์แผนปัจจุบันของ การสกัดเวลาเราจะดูสมุนไพรรักษาอะไรได้เขาก็จะสกัดเอาสารสำคัญออกมานะครับอย่างเช่นฟ้าทะลายโจรเนี่ยเขาก็จะสกัดเอา มาดูสารสำคัญดูโครงสร้างโมเลกุลนะครับว่ามีโครงสร้างโมเลกุลแบบไหนมีสารสำคัญอะไรแล้วก็เอาไปใช้ทดลองในหลอดทดลองไปทำงานวิจัยอันนี้ก็คือเป็นการใช้สมุนไพรแบบการแพทย์แผนปัจจุบันนะครับหรือการใช้สมุนไพรแบบวิทยาศาสตร์ซึ่งฟ้าทะลายโจรเนี่ยถ้าเกิดมองในเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยตอนนี้กำลังศึกษาวิจัยอยู่ยังยังไม่สำเร็จนะครับยังไม่สะเด็ดน้ำนะครับ แต่ว่าการใช้สมุนไพรอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือในแบบของแพทย์ทางเลือกนะครับหรือว่าในแบบ ของแพทย์แผนโบราณองค์ใช้องค์ความรู้ในแบบของดั้งเดิมนะครับที่ สืบทอดกันมานะครับการแพทย์ทางเลือกนะครับก็จะมีอยู่หลายศาสตร์อย่างเช่นการแพทย์แผนจีนอายุรเวชการแพทย์แผนไทยการแพทย์แบบฮีโมโอพาธีนะครับ การแพทย์แผนไทยเนี่ยก็จะคล้ายคลึงกับการแพทย์ของ อายุรเวชนะครับก็จะมีความใกล้เคียงกันก็จะสืบทอดกันมานะครับ โอเคตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าการใช้สมุนไพรนะครับแบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับหนึ่งการแพทย์แผนปัจจุบันสกัดออกมาเอามาดูสารสำคัญมาดูโครงสร้างโมเลกุล เอาไปเข้าหลอดทดลองไปทำวิจัยนะครับอันนี้คือแบบที่หนึ่งหันกลับมานะครับแบบของเรานะครับคือแบบ ของบรรพบุรุษของเรานะครับแบบแผนไทยหรือว่าแบบแผนโบราณของบ้านเราก็คือใช้องค์ความรู้ดั้งเดิมนะครับก็คือไม่ต้องสกัดนะครับ ไม่ต้องใช้ สารสำคัญนะครับแต่ว่าใช้องค์ความรู้ในเรื่องของ ถ้าเป็นทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยก็ใช้องค์ความรู้ในเรื่องของรสยานะครับ รสยาเนี่ยจะในการหมอหรือว่าแพทย์แผนแผนไทยแผนโบราณเนี่ยเวลาจะใช้สมุนไพรเนี่ยเขาจะใช้รสยานะครับซึ่งในการหลักการของการแพทย์แผนไทยเนี่ยรสยาก็มีอยู่เก้ารสหรือว่าอาจจะสิบรสถ้ารวมรสจืดด้วยนะครับก็จะใช้องค์ความรู้นะครับเป็นหลักเป็นหลักเลยนะครับ ในการเอาสมุนไพรมารักษาคนไข้รักษาผู้ป่วยนะครับ อันนี้เป็นความรู้ดั้งเดิมนะครับถ้าสืบตำรากันก็ต้องว่าเป็นสมัยพุทธกาลนู่นเลยครับสมัยหมอของพระพุทธเจ้านะครับชื่อบรมครูปู่ชีวกนะครับอาจจะ มีประวัติบันทึกอยู่นะครับแล้วก็ถ่ายทอดกันมาจนถึง พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดแล้วก็ไล่ลงมาถึง ถึงถึงเราจนยุคปัจจุบันนี้นะครับอาจจะมีบันทึกอย่างเช่นว่า ตำรายาของ กรมหลวงชุมพรของหลวงปู่สุข ก็จะใช้องค์ความรู้แพทยศาสตร์สงเคราะห์นะครับ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับก็จะมีตำรับยาซึ่งจะใช้องค์ความรู้แบบนี้แบบเดียวกันนะครับเรื่องของรสยาทั้งหมดที่จะมาวิเคราะห์มาใช้สมุนไพรตัวนี้ใช้รักษาโรคอะไรใช้ได้ไม่ได้นะครับหรือว่าการตั้งตำรับยาต่างๆนะครับในวันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องนี้นะครับเรื่อง ใช้องค์ความรู้เนี่ยองค์ความรู้ดั้งเดิมนะครับของเรามาวิเคราะห์มาเจาะลึก ว่าไอ้ มันการที่จะเราดูโควิดเราจะใช้สมุนไพรอ่าอย่างเช่น ฟ้าทลายโจรนะครับก็เป็นสมุนไพรที่ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับที่จะใช้บรรเทาอาการของโควิดเราก็จะมาดูกันเลยนะครับแล้วก็เจาะลงไปเลยครับ ว่ามันใช้ได้ไหมหรือในหลักของการแพทย์แผนโบราณแผนไทยเนี่ยมันใช้อย่างไรนะครับ เราก็จะมาดูก่อนนะครับก่อนอื่นเราก็ต้อง ดูก่อนว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยก็เป็นเชื้อเป็นไวรัสนะครับทางหลักการแพทย์แผนปัจจุบันก็คือเป็นไวรัส ก็คือเข้าสู่ร่างกายของเรานะครับแล้วก็เมื่อเข้าสู่ร่างกายของเราเนี่ยก็จะสั่งทำให้ร่างกายของเราเนี่ย copy ก็คือเพิ่มผลิตเชื้อที่ที่มันเข้าสู่ร่างกายของเราเนี่ยเพิ่มเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยกระจายเข้าสู่เต็มร่างกายของเรานะครับ เมื่อเชื้อ ไวรัสเนี่ยกระจายเต็มร่างกายของเราก็จะสร้างความเสียหายให้กับร่างกายนะครับก็คือจะทำให้เกิดการอักเสบทำให้เกิดไข้นะครับ อันนี้ตัดกลับมานะครับทางการแพทย์แผนไทยของเรา การอักเสบไข้ทางการแพทย์ อันนั้นจะมีศัพท์อันนี้มันมันพูดถึงการแพทย์แผนไทยเยอะมันก็อาจจะมีศัพท์แต่ซึ่งผมจะอธิบายก็จะให้ฟังนะครับจะมีศัพท์เรื่องของการแพทย์แผนไทยอยู่นิดนึงนะครับ เชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยเข้าสู่ร่างกายของเราแล้วก็ร่างกายของเราเนี่ยก็ copy มันสั่งให้ร่างกายของเรา copy ก็คือเพิ่มจำนวนเชื้อไวรัสมากขึ้นเมื่อเชื้อไวรัสเนี่ยกระจายทั่วร่างกายของเราเนี่ยก็ส่งผลก็คือทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดการอักเสบ การอักเสบ นะครับก็จะมีความร้อน ในการแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาเรียกว่าปิตะคือปิดมันมีไข้ละปิตะก็จะสูงครับถ้ามีไข้ปิตะก็จะสูงนะครับการอักเสบเนี่ยการทางการแพทย์แผนไทยเขาเรียกว่าปิตะเสมหะ ก็คือมันเป็นกระบวนการของความร้อนรวมกับของเหลวในร่างกายนะครับเราเรียกว่าปิตะเสมหะอ่าโอเคนะครับ ประการต่อมานะครับจุดอ่อนเลยนะครับของ ก็คือปอดนะครับเมื่อ ปกติปอดของเราทำงานฟอกออกซิเจนนะครับก็คือทำหน้าที่หุบตัวแล้วก็ขยายตัวอย่างนี้นะครับ เมื่อโควิดเนี่ย ไวรัสโควิดเนี่ยเข้าสู่ปอดก็จะทำลายปอดทำให้เกิดความร้อนการอักเสบก็ทำให้ในส่วนอ ของ การทำงานของปอดในส่วนที่ปกติมันจะหุบขยายเนี่ยทำให้ส่วนที่จะต้องพองตัวเนี่ยของถุงลมเนี่ยมันสูญเสียมันก็อาจจะพองปกติมันจะพองตัวได้เท่านี้ มันจะทำให้ พองตัวได้น้อยลงอย่างนี้นะครับก็คือ สร้างความเสียหายให้กับปอดปอดเป็นอวัยวะที่ ที่เป็นอันตรายสูงสุดสำหรับโควิดก็คือมันจะไปเล่นงานปอดเป็นอันดับอันดับแรกนะครับ แต่ว่าต่อต่อไปมันมันก็จะเข้าสู่อวัยวะอื่นๆที่ได้รับผลกระทบอย่างเช่นตับเช่นไตต่อไปแต่ว่าปอดเนี่ยจะเป็นตัวแรกเลยที่ได้รับผลกระทบอันดับแรกเลยนะครับ มันก็จะทำให้การ ทำงานของปอดเนี่ย เกิดปัญหานะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะทำให้น้ำในเซลล์เนี่ย ก็คือออกมานะครับมันก็จะเกิดเป็นเสมหะต่างๆในทางการแพทย์แผนไทยนะครับ ตัดกลับมามองในเรื่องของการแพทย์แผนไทยนะครับก็คือว่าหลังจากที่ร่างกายของเราได้รับเชื้อไปแล้วมันเกิดไข้เกิดการอักเสบก็คือว่าปิตะมีความมีปิตะ มีไข้นะครับ อาจจะสูงหรือไม่สูงก็แล้วแต่นะครับ เรามองถึงยาสมุนไพรตัวแรกเลยที่ที่ใช้กันก็คือฟ้าทลายโจรนะครับฟ้าทลายโจรเนี่ยผม ในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยก็คือว่ามันมีรสขมเย็นนะครับมันเป็นหลักตรรกะพื้นฐานเบสิกมากเลยนะครับ เมื่อร่างกายเกิดความร้อน นะครับเราจะทำยังไงเราก็ต้องเอาความเย็นเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะปรับให้มันสมดุลนะครับอันนี้คือหลัก เบสิกพื้นฐานเลยนะครับการแพทย์แผนไทยก็เหมือนกันใช้ตรรกะ ใช้ความเป็นเหตุและเป็นผลนะครับ ฟ้าทลายโจรเนี่ยก็จะ ปัจจุบันเนี่ยก็คือหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยฟ้าทลายโจรเนี่ยใช้ในการแก้ไข้อยู่แล้วนะครับเจ็บคอแก้คออักเสบอันนี้มันใช้กันมานานแล้วนะครับ หรือถ้าจะเกิดจะอ้างอิงจากตำราหรือว่าก็คือว่า ฟ้าทลายโจรเนี่ยขออนุญาตอ้างอิงจาก เป็นตำรา สมุนไพรนะครับของสารานุกรมสมุนไพรนะครับ ของอาจารย์วุฒิ วุฒิธรรมเวชนะครับเขียนไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อย อันนี้ตีพิมพ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับก็บอกว่า ฟ้าทลายโจรเนี่ย ในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยเราใช้ทั้งต้นนะครับเราไม่ได้เราไม่ได้สกัดสารสำคัญออกมาหรือเราไม่ได้ เอาใช้เฉพาะใบนะครับอย่างอันนี้ที่ผมเอามาอ้างอิงเนี่ยก็ใช้ทั้งต้นเหมือนกันนะครับ มันอ่าเอาก็คือฟ้าทลายโจรเนี่ยจะมีหลายชื่ออย่างเช่นน้ำลายพังพร สามสิบดี ฟ้าสถาน เมฆละลายอะไรนะครับก็มีหลายชื่อแต่ว่าสรรพคุณเนี่ยที่เขียนไว้ ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับแต่ว่าการใช้จริงเนี่ยใช้มาเกิน ยี่สิบสี่ ปีแน่นอนนะครับ ก็คือทั้งต้นเนี่ยเขาใช้ทั้งต้นเนี่ยลดขมรับประทานแก้ไข้แก้หวัดแก้ทอนซิลอักเสบ แก้ปอดอักเสบแก้บิดท้องเดินอะไรนี้นะครับก็คือ อันนี้เป็น สมุนไพรที่ สรรพคุณที่ที่ยกมาให้ดูเบื้องต้นนะครับว่ามันใช้กันมานานแล้วใช้ไปใน การแก้ไข้ลดการ ลดการเกิดเสมหะปิตะนะครับก็ทางหรือว่าจะเรียกว่าอักเสบก็ได้การอักเสบที่เป็นเรื่องของไข้นะครับอันนี้มันใช้มานานนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเข้าต่อนะครับ ต่อจากเมื่อกี้นะคือว่าร่างกายเนี่ยเกิดความร้อนเกิดปิตะ หรือว่าจะเกิดการเสมหะเกิดการอักเสบนะครับ ฟ้าทลายโจรเนี่ยซึ่งมีรสขมเย็น เมื่อทานเข้าสู่ร่างกายเนี่ยมันเนื่องจากว่ามันมีรสขมและเย็นเย็นมากนะครับเย็นจัดเย็นระดับต้นๆของสมุนไพรเมื่อมันเข้าสู่ร่างกายเนี่ยมันก็จะไปทำให้ความร้อนที่มีอยู่ในร่างกายเนี่ย ลดลงนะครับเพราะมันเป็นฤทธิ์เย็นนะครับมันก็จะลดลงตอนนี้ว่าเมื่อความร้อนเนี่ย ร่างกายของลดลงเนี่ยกระบวนการอักเสบหรือว่าทางแผนไทยก็คือว่าเสมหะปิตะเนี่ย มันก็จะถูก ถ้าความร้อนไม่มีนะครับอ่าปิตะมันก็ไม่มีถูกไหมครับ มันก็จะเหลือ กระบวนการอักเสบเนี่ยมันก็จะไม่ครบองค์ประกอบนะครับมันเพราะมันไม่มีความร้อนละ เมื่อ ร่างกายเนี่ย มันความร้อนมันไม่ขึ้นหรือว่ากระบวนการของการอักเสบเนี่ยมันมันถูกลดถอนด้วยฟ้าทลายโจรนะครับโดยซึ่งมันเป็นฤทธิ์เย็น ผลของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยซึ่งจะเกิดทำให้ร่างกายเกิดปิตะเสมหะนะครับ มันก็ถูกถูกถูกตัดถูกกระบวนการมันถูกตัด พยาธิสภาพที่จะทำให้ร่างกายเกิดความ เสียหายเนี่ยมันถูกตัดนะครับหรือว่ามันมันเข้าไปแก้การอักเสบนะครับเมื่อแล้วมันไม่มันไม่อักเสบนะครับมันก็ ไม่สามารถที่จะทำลาย ปอดของเราได้นะครับ มันอาจจะทำลายได้บ้างนะแต่ว่ามันมันไม่รุนแรงนะครับคือมันลดความรุนแรงของ โควิด สิบเก้า ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสมุนไพรของฟ้าทลายโจรนะครับ